สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันกับ สาวอุบลคนเดชอุดมอีก บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ นี่พามาอัปเดตหอมเด้อจ้ะเด้อหอมเลย ขยายหอมเลยไว้อีกเนาะจ้ะ ขยายใส่ถุงไว้ถุงปลูกถุงเพาะชำนี่นะจ้ะ ติดแล้วจ้ะนี่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวไปหน่อยๆเนาะ ใส่ไป ออยนะออยให้มันเขียวกำลังเริ่มดีขึ้น นี่จ้ะ ขยายไปเรื่อยๆมันจังสิพอกินจังสิทันกินทันใส่เนาะจ้ะพี่น้อง หอมแขกกระปูหอมเลยกระปูเนาะจ้ะกินใบ ใส่ใบเพิ่น ใส่ ปนใส่แกงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ขยายมาใหม่ได้5ถุงเนาะจ้ะนี่2ถุง3ถุง4ถุง อันนี้เพิ่นออกดอกแล้วเด้อจ้ะนี่4ถุง5ถุงเนาะจ้ะ ทั้งถุงก็ใส่3ทั้งถุงก็ใส่4เนาะจ้ะ แล้วแต่ อยู่ทัดกันนี่ก็ ผักเคียวคะน้าใบหยิกเนาะบ่งามจักเถื่อ ปลูกใส่ถุง นี่จะปลูกใส่ถุงจ้ะนี่อันบ่ทันได้บ้านหยังดอกนี่สมดินไว้ว่าสิบ้านบักพริก บักพริกอันนั้นพริกเฉาะพริกแสงเนาะจ้ะได้มา3หน่วย บักพริกสุกมา3หน่วยมาได้มาแต่เดชแม่บรรจงเอาให้เนาะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ นี่บักพริกจ้ะ พริกเกิดเองเนาะจ้ะนี่ หน่วยใหญ่แล้วเด้อ ฟังทางนี้ก็สิเป็น บวบหอมหรือบวบเหลี่ยมดอก เออบ่แม่นบักแฝงเนาะจ้ะเนาะ สั่งมาเนาะในเพิ่น จ่าย69 บาทเพิ่นแบ่งปันเนาะแบ่งปันมาปลูกเนาะในเพจเพิ่น ก็มีหลายอันนี้ก็บักเขือ นี่จ้ะ ก็สิมี หอยโบ รูโวรูรั่วเนาะจ้ะ ปลอดสารก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้าปลูกอีหยังปลอดสารเนาะจ้ะ เหลือจากแมงบ่งกินเฮาจั่งค่อยได้กินเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะ ไม่เป็นไร บ่ได้กินเฮาก็ปลูกใหม่ ปอดเป้ในกระถาง อันนี้หว่านเบี้ยพริก จักพริกอีหยัง บักพริกส้มมันนะ หน่วยหนึ่งซื้อมาเห็นหน่วยหนึ่งมันสุกก็เลยเอามาปาดใส่ไว้ มะเขือกำลังแตก แตกแหนงแซวอยู่นะจ๊ะพี่น้อง หว่านใส่นำกันกับมะเขือนี่ล่ะ อันนี้ก็มะเขือในกระสอบ บักพริกในกระสอบเนาะจ้ะ กำลังเฮ็ดไว้ ติด กำลังติด นี่จ้ะ เฮ็ดใส่อันนี้ไว้ นี่ก็บักพริก นี่ก็กระสอบบักพริกเนาะจ้ะ อันนี้ก็ซ้ำสะระแหน่ ว่าสิขยายไว้ถ้ากิน จักสิเป็นหรือบ่ดอกพี่น้อง ดำปื้อๆ อยู่นี่นะ ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นหอม หอมแขกเนาะจ้ะ นั่นหน้าบ้านเด้อนี่พี่น้อง พามาอัปเดตเนาะจ้ะ หอมแขก อันนี้หอมเลยดอกนี่ ตัวนี้ก็อันนี้เนาะนี่ หอมแขกหัวใหญ่เลย หัวใหญ่เนาะจ้ะ ใส่กระถางไว้เนาะจ้ะ มันก็เฮ็ดไว้หลายๆ มันจั่งสิพอกินพอใช้เนาะจ้ะพี่น้อง มะกรูด ยอดมะกรูดเรา แตกละ ผักตังสายเด้อจ้ะนี่ อันนี้เซเลอรี่เนาะจ้ะ แม่นบ่พี่น้อง เซเลอรี่กับขึ้นฉ่ายมันสิใบคนละแบบอยู่ดอกนั่นพี่น้อง ตัวนี้แฉกหลายกว่าเนาะ ตัวนี้แฉกบ่เลิก แฉกสั้น ตัวนี้แฉกลงเลิก สิต่างกันอยู่ดอกจ้ะพี่น้องนะ นี่อะโวคาโดจ้ะ อะโวคาโด หอมจ้ะ ตัวนี้เป็นหยังบุนี่คือโกง นี่ มาหยอกกันใส่ไปจ้ะ โกงของน้องเลย ใส่ในกระตานี่จ้ะ เบี้ยบะเขือส้ม เบี้ยบะเขือเครือนะจ๊ะพี่น้อง หน่วยน้อยๆ นะ เอามาบีบใส่ไว้เนาะ หน่วยสุกมันเกิดดีแฮง ผักกาดหิน จ้ะพี่น้อง โหระพานี่ก็ซื้อมากินกันซ้ำเลยเนาะ บ่มีฮากเลย นี่ก็เป็นอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มันสิพาไปเบิ่งหอมทางหลังบ้านอีก ทางหลังครัว เบิ่งทางพี้เนาะพี่น้อง นี่ก็พริกเนาะจ้ะ ยอดงามนะพี่น้อง เอาน้ำขี้เถ้ามาหดมื้อเช้า สมน้ำ ปลูกใส่กระถาง ตั้งไว้ใส่คาบ้านเนาะจ้ะ บ่แม่นใส่คาบ้านปานใดดอกนะ ก็ถืกแดดอยู่ แดดลำไรอยู่ จ้ะ นี่พริกจูลอง พันธุ์พริกจูลอง เฮ็ดยาวๆ เอามาลองหว่านเบิ่ง ปลูกเบิ่งสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะหอม หอมเลย หอมเลย กำลังเป็นนะจ๊ะ เบิ่งพุ้นเด้อจ้ะ สวนครัว หลายอยู่ สลัดนอกจ้ะนี่ เตยหอมก็งาม ต้นบักหุ่งกำลังเป็นหน่วยแซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง ใต้ฮ่มบักหุ่งเฮาก็ปลูกผักใส่ติล่ะพี่น้อง หันมาทางนี้ก็เป็นหอมอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ นี่เปลี่ยนกระถางให้ นี่กระถางเก่าเพิ่น ผักแป้นเลยนี่ นี่กระถางเก่าเพิ่นมันแตกก็เลยเปลี่ยนใส่ตัวนี้ นี่ก็หอมเลยจ้ะ หอมเลยเลย หอมเลยเลย เก็บใบแก่มันออกเนาะจ้ะพี่น้อง แกะขี้ตา แกะขี้หูขี้ตามันจะงาม คือคนหน้าบ่ล้าง บ่แกะขี้ตาก็เสียบุคลิก <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ผักแป้นเด้อจ้ะ อันนี้หอมแบ่ง แบบหัวขาวเราซื้อในตลาดเด้อจ้ะ ตัวนี้บ่แม่นหอมเลยดอก ซื้อมาแล้วก็เอามาแปะ เอามาลองเบิ่ง เอามาบ่งลองเบิ่ง ก็เป็นอยู่เนาะจ้ะ นี่หมามาหยอกกันใส่เด้อนี่ หมาหยอกกันใส่มันเลยโกง จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักแป้นเนาะจ้ะ นี่งามอยู่ หันมาทางนี้ก็ผักสะระแหน่เนาะจ้ะ นี่ผักสะระแหน่ก็ปลูกใส่ผักต่างสาย หว่านใส่นำกันเลยเนาะจ้ะ หว่านไว้ บ่เห็นเพิ่นเกิดจักเทื่อก็เลยสะระแหน่มาชำ บัดสะระแหน่เป็นบัดเกิดซ้ำเนาะจ้ะ อันนี้ก็เบี้ยบักพริก หว่านไปเรื่อยๆ เบี้ยบักพริก เบี้ยบักเขือบ่อึดดอกจ้ะนี่ เบี้ยบักพริก บักพริก บ่อึดเนาะค่ะเนาะ โอ้ เขือคืนหางแห้งหลายจ้ะพี่น้อง ต้นมันใหญ่นะ ดอกมันเต็มอยู่ หน่วยเพิ่นก็บ่อึดจ้ะนะ โอ้ อยู่หลังครัวนี่แหละจ้ะพี่น้อง เก็บต้ม ต้มกินมันจั่งนิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง บักหุ่งเฮา บ่ได้ให้ว่างเลยเด้อจ้ะ บักหุ่งต้นหนึ่งอีก ใต้ต้นบักหุ่งก็อันวางกระถางหอม นี่ก็มะเขือเทศเฮาเนาะ จักพันธุ์ใดบ่ฮู้ มันเกิดเอง เกิดอยู่กับนี่เฮาก็มาเพี้ยนเอาเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ เฮาก็เด็ดใบมันทิ้มเนาะ บ่ให้มันใบหลาย นี่จ้ะ ม่วนจะมีความสุขเข้ามาในสวนนี่จ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมไปให้กำลังใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจ้ะ เด้อจ้ะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุบลคนเดชอุดมเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะ พืชผักสวนครัวมันงามส่ำใด พุ้นจ้ะ เลาะหนทางมันก็ตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ตะไคร้ แล้วก็กกกระเสกเนาะจ้ะ เป็นหน่วยละน้อยๆ นั่นนะ กกกระเสก กกกระถินเฮา กกบักพร้าวเฮาก็มี กกผักติ้วเด้อจ้ะ บ่ทันเป็นยอดอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง และสุดท้ายนี่พระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเฮาทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมเนาะ กำลังใจโดยดีเสมอมา อย่าลืมกดไปเบิ่งอันเพจเฟซบุ๊กแหน่เด้อจ้ะ ชื่อสาวอุบลคนเดชอุดมคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มันสิยาวเกินเนาะจ้ะ สวัสดีจ้ะ